นี่คือ product ใหม่จาก Deepcool ครับ ซึ่งมีทั้งเคสและก็ซิงค์ลม ราคาจะดีแค่ไหนและจะสวยแค่ไหน วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมบอย iHAVECPU นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของเคสนะเคสจาก Deepcool ที่ออกมาเนี่ย เรารู้ตัวเลยว่ามันเออมันคือยี่ห้อ Deepcool เพราะมันเกิดจากความมินิมอลแล้วก็ราคาที่มันไม่แพงจนเกินไปนักนะครับอ่าอย่างตัวเนี้ยนะครับมันคือ ซี เอส สองหกศูนย์ Black นะนี่คือ Deepcool ซี เอส สองหกศูนย์ Black ราคาเนี่ยจับต้องได้ไม่แพง สีดำเนี่ย สองพันสองร้อยเก้าสิบ สีขาว สองพันสามร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้จะเป็น ซี เอส สองเจ็ดศูนย์นะก็คือจะเป็นสีดำ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ สีขาว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเรื่องเคสก่อนนั่นเองนะครับ ตัว ซี เอส สองหกศูนย์ Black and White นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแผงด้านข้างที่เป็น Temper Glass อยู่แล้วนะครับโอเค เพื่อให้โชว์ว่าข้างในว่ามันสวยงามขนาดไหนไม่เป็นพวกชุดน้ำพวกเมนบอร์ดพวกแรมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แผงด้านบนนะครับแล้วก็แผงด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะใส่ตัวยางพิกเซลนี้ได้พิกเซลคือพิกเซลสิบอะไรพวกเนี้ยประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยนะครับก็คือช่วยให้มันเติมเต็มหน้าเคสไม่ให้มันโล่งจนเกินไปมีกิมมิคมีการใส่ตัวอักษรอะไรต่างๆนานาทำให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักขึ้น แล้วส่งความเป็นแบบ identity หรือว่าความเป็นตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเคสตัวเนี้ยนะครับนอกจากจะใส่ใส่ตัวพิกเซลได้แล้วนะครับก็ยังตอบสนองด้วยการที่เพิ่มขึ้นสำหรับเมนบอร์ดที่มีขั้วต่อด้านหลังนะครับและระยะที่กว้างขึ้นเป็น ยี่สิบเก้าจุดหก มิลลิเมตรใน backplate ดังนั้นเนี่ยจุดเด่นก็คือมันคือใส่เมนบอร์ดแบบ Micro ATX ได้นะนะครับใส่เมนบอร์ด Micro ATX ได้ใส่ power supply แบบปกติได้ทำให้ราคาเครื่องนั้นมันจะไม่ได้แพงจนเกินไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเป็น power supply แบบ เอส เอฟ เอ็กซ์ มันจะแพงมาก แล้วก็เมนบอร์ดแบบ ITX มันก็จะแพงมากเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในจุดเด่นของตัวนี้คือขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยง่ายโดยที่แบบเราไม่จำเป็นต้องใส่บอร์ดเล็กหรือ power supply แบบเล็กก็ตามแต่นะครับมีช่อง airflow ได้ดีอยู่แล้วนะครับรองรับเมนบอร์ดขนาด ITX และ Micro ATX นะครับใส่ชุดน้ำได้ สาม ตอนเลยนะ สาม ตอน สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรตรงนี้นะครับแล้วก็รองรับ heat sink ความร้อนได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตรก็ถือว่าสูงอยู่นั่นเองนะครับรองรับการ์ดจอที่มีความยาวโอ้ยาวมาก ยาวถึง สามร้อยแปดสิบแปดมิลลิเมตรหรือ สี่ร้อยสิบสามมิลลิเมตรนะถ้าเราไม่ติดตั้งพัดลมด้านหน้าเอาง่ายๆคือการ์ดจอเนี่ยมันสามารถใส่ทุกๆตัวใช่ไหมยาวได้สูงสุด สามร้อยแปดสิบแปดมิลลิเมตรนั่นเองนะครับรองรับ power supply ขนาด ATX เห็นไหมมันไม่ซีเรียสอะไรไงใส่บอร์ด Micro ATX ได้ใส่ power supply ATX ได้นะครับแล้วก็ใส่พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มได้ถึง หก ตัวนะดังนั้นสเปคตรงนี้เต็มๆก็คือมันจะเป็นเคสที่ยาว สี่ร้อยสามสิบแปดมิลลิเมตรยาว สี่ร้อยสามสิบแปด กว้างตรงเนี้ยมุมกว้างตรงนี้สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรแล้วก็สูงเนี่ยสามร้อยสิบสองมิลลิเมตรนั่นนะเคสตัวนี้มันจะยาว น้ำหนัก ห้าจุดสาม กิโลกรัม Material ก็เป็นตัว Temper Glass เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับเป็น เอส พี ซี ซี นั่นเองนะครับ Motherboard Support ก็คือ Support หมดเลยเนาะแต่ว่าไม่ต้องใหญ่ขนาด เอ ที เอ็กซ์ หรอกแค่ Micro เอ ที เอ็กซ์ ก็ผมมองว่ามันก็ทำให้มันราคามันเบาลงละนะครับใส่บอร์ด ไอ ที เอ็กซ์ ได้ใส่บอร์ด Micro เอ ที เอ็กซ์ ได้นะครับโอเค Front Input Output เนี่ยพอเชื่อมต่อด้านหน้าเนี่ยนะครับมันจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เนี่ยสองช่องนะครับที่เป็น Gen สอง Type C หนึ่ง ช่องมี Audio มีไมโครโฟนด้วยนะครับ Drive Bay เนี่ยรองรับ Hard Disk Drive เพิ่มอีกหนึ่งลูก รองรับ สองจุดห้า นิ้วที่เป็น เอส เอส ดี SATA เนี่ยได้อีกหนึ่งลูกนั่นเองนะครับ Expansion Slot ก็คือสี่ สล็อตปกติมาตรฐาน Fan Support นะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะ support เนี่ยสองพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยอันนี้ใส่ได้นะครับด้านบน หนึ่งร้อยยี่สิบ มม สาม ตัวนะครับหรือว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ มม สอง ตัวก็ได้ ด้านหลัง support หนึ่งร้อยยี่สิบ มม หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับหม้อน้ำ support ไหม support เช่นเดียวกันนะครับตัวข้างหน้าเนี่ยติดหม้อน้ำไม่ได้ ด้านบนนะครับติดได้ทั้ง หนึ่ง ตอน สอง ตอนแล้วก็ สาม ตอนนะครับด้านล่างเนี่ยไม่ได้ ด้านหลังติดได้ หนึ่ง ตอนดังนั้นเนี่ยติดด้านบนเถอะดังนั้นเนี่ยผมมองว่าในปัจจุบันนี้ชุดน้ำมัน หนึ่ง ตอนเนี่ยมันไม่ได้ละมันไม่มีละนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็โฟกัสแค่เฉพาะด้านบนที่ต่อให้ สอง ตอนหรือว่า สาม ตอนนั่นเองนะครับแล้วก็ ซี พี ยู Cooler Head นะครับตัว limit ก็คือสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตรก็คือสูงมากดังนั้นไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องติด sink การ์ดจอใส่ได้ยาวโคตรๆสามร้อยแปดสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ Power Supply ท้ายเนี่ยเป็น เอ ที เอ็กซ์ ปกตินะ เอ ที เอ็กซ์ ปกตินะครับโอเคไหมดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับมันเล็กผมประกอบไปเยอะละมันเล็กเล็กมากเห็นไหมเนี่ยเล็กมาก ถ้าตัวเคสเปล่าเนี่ยประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมสองพันสองร้อยเก้าสิบ สองพันสามร้อยเก้าสิบ สีขาวกับสีดำอย่างเงี้ย อันนี้ผมยกตัวอย่างให้สีดำให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Pixel สิบเนี่ย Pixel สิบ ตัวเคสมันจะยาวไม่สูง power supply วางหน้า พอ power supply มันวางหน้าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทำให้เคสเนี่ยมันจะยาวนะครับ มันจะยาวขึ้นมาแล้วมันไม่สูง เรารู้สึกว่าเออเคสมันไม่ได้เทอะทะจนเกินไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ แต่อาจจะหนักหน่อยเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าสมมติว่าคุณต้องการเล็กกว่านี้อาจจะเป็น ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย พอยคือมันก็จะต้องใส่แบบบอร์ดเล็ก power supply แบบเล็ก แต่อันนี้คือแบบใส่แบบเมนบอร์ด micro เอ ที เอ็กซ์ ได้มันถูกมากนะ แล้วก็ power supply แบบปกติได้ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใส่พัดลมได้สองตัว ตรงนี้ใส่หม้อน้ำได้สามตอน ใส่สูงๆได้สามตอน ด้านหลังนี่ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ได้นะครับ ตัวการ์ดจอใส่ได้ยาวเฟื้อยเลย ไม่ต้องห่วง มี back ผม backplate แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ที่สามารถที่จะเชื่อมต่อ power supply ด้านหลังตรงนี้ได้เลย นี่ power supply วางหน้าก็จริงใช่ไหม แต่ว่าจะมีสาย connector เชื่อมต่อมาด้านหลังนั่นเองนะครับ ด้านบนเป็น airflow เรียบเจาะรูเป็นสี่เหลี่ยมอย่างดี ตรงนี้เป็น สามารถติด Pixel สิบ ได้นะครับ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดอยู่ด้านข้างนะครับ นี่ สามจุดศูนย์ นะครับสองช่อง Type A Type C ก็มีนะครับ แล้วก็จะมี Combo Jack ก็มีนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนี่ปุ่ม reset ใช่ไหมก็เรียบร้อยดี ซึ่ง iHAVE เองเนี่ยก็ประกอบไปเยอะมากนะ ประกอบไปเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือเคสในราคาเบาๆสองพันสามร้อยเก้าสิบ กับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และดีไซน์ที่มันแบบมันสวยอะผมพูดตรงแล้วมันสวยคือมันไม่ได้สูง มันเล็ก เห็นไหมมันเล็ก แต่ว่ามันสามารถใส่เมนบอร์ด Micro เอ ที เอ็กซ์ ได้ มันสามารถใส่ power supply แบบปกติได้ก็ไม่แย่นี่หว่าใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าใครชอบกิน clean ก็แบบนี้ประมาณนี้สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประมาณนั้น สองพันสามร้อยเก้าสิบ ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าคุณต้องการติดเพิ่มเติมก็ติด Pixel สิบ ได้นะครับ โอเคไหมประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบสำหรับกล่องนี้จะเป็นยางติดมีหลายสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ฮิตไม่แพ้กัน มันคือเคสตัว Deepcool รหัสนี้จะเป็นตัวใหญ่กว่าหน่อยคือ ซี เอส ส สองเจ็ดศูนย์ Black White ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ สำหรับสีดำและ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับสีขาวนั่นเองนะครับตอนนี้คือ Deepcool ซี เอส สองเจ็ดศูนย์ รูปทรงมันจะตรงกันข้ามกับตัว สองหกศูนย์ เลย สองเจ็ดศูนย์ จะเป็นการวางแนวตั้งอ่ะเป็นการวางแนวตั้งนะและมี digital display สำหรับการใช้งานของ ซี พี ยู การ์ดจอรวมถึง power supply และรอบพัดลมมันก็จะบอกหมด ถ้าเวลาเปิดใช้งานจะมีจอด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยราคานี้นะได้เคสทรงตั้งแบบนี้นะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบเล็กๆอ่ะนะครับและมีจอเขาเรียก multi-line display โชว์ว่าการทำงานของ ซี พี ยู ทำงานอยู่กี่เปอร์เซ็นต์กี่วัตต์ความร้อนเท่าไหร่อะไรยังไงโชว์หมดนะครับรองรับเมนบอร์ดเนี่ยเป็น ไอ ที เอ็กซ์ ได้และรองรับ Micro เอ ที เอ็กซ์ ได้นะครับใส่ชุดน้ำได้สามตอนนะครับสามตอนสามร้อยหกสิบมิลลิเมตรรองรับพัดลมที่สูงสุดคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตรนั่นเองนะครับรองรับ วี จี เอ ที่มีความยาวสามร้อยแปดสิบแปดนะครับก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่านี้วางตั้งนะครับแล้ว power supply เอ ที เอ็กซ์ ครับใส่พัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบมมได้หกตัวนะดังนั้น ซี เอส สองเจ็ดศูนย์เนี่ยก็คือจะเป็นการวางที่มัน flip ต่างจากตัวสองหกศูนย์นั่นเองครับเห็นไหมมันจะสูง สี่ร้อยแปดสิบหกนี่อันนี้สูงใช่ไหมถ้ากว้างก็ประมาณสองร้อยยี่สิบห้าตรงนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลกรัม material เหมือนกันเลยนะครับ tempered glass อะไรประมาณนี้รองรับเมนบอร์ดเหมือนกันคือ Micro เอ ที เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ Front ไอ โอ Panel ก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สองช่องนะครับ Gen สอง Type C หนึ่งช่องนะครับ Audio Mic นะครับ Drive Bay ก็เหมือนเดิมเลยนะ สามจุดห้า นิ้ว Hard Disk Drive แล้วก็ สองจุดห้า นิ้วที่เป็น Hard Disk Drive หรือว่าจะเป็น เอส เอส ดี ก็ได้นะครับ Expansion Slot สี่ slot ครับ Fan Support ใช่ไหมด้านบนเนี่ยสองตัวหนึ่งร้อยยี่สิบมมด้านข้างสามตัวหนึ่งร้อยยี่สิบมมหรือว่าสองตัวหนึ่งร้อยสี่สิบมมด้านล่างหนึ่งตัวหนึ่งร้อยยี่สิบมม Radiator Support นะครับใส่หม้อน้ำได้ไงนะครับด้านหน้าใส่ไม่ได้ด้านข้างใส่ได้หมดเลยหนึ่งตอนสองตอนสามตอน Bottom ด้านล่างใส่ได้ใส่ได้เท่าไหร่ใส่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบมมตอนเดียวนะครับ rear ใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับเอ่อรองรับ heat sink ที่สูงได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตรนะ จี พี ยู size ก็เหมือนกับไอ้ตัวนี้แหละสามร้อยแปดสิบแปดมิลลิเมตรครับอืมผมมองว่าไม่แย่ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบที่ราคามันแพงขึ้นมาหน่อยนะมันเหมือนการ flip มาเห็นไหมครับขนาดเนี่ยถ้าจะใกล้เคียงกันเลยแต่ว่าถ้า ซี เอส สองหกศูนย์เนี่ยมันจะออกแบบให้การวางของเครื่องเนี่ยมันเป็นแนวนอนมันจะยาวแต่ถ้าสมมติว่าสองเจ็ดศูนย์เนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งนะครับแนวตั้งมันเท่ตัวนี้เป็น tempered glass พวกเมนบอร์ดพวกการ์ดจอจะใส่แบบ flip ลงล่างหมายความว่าตัวช่องเสียบเมนบอร์ดช่องเสียบการ์ดจอเนี่ยจะ flip อยู่ที่ข้างล่างแล้วก็ต่อสายผ่านด้านล่างตรงนี้ไปเออสวยแล้วเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วเวลาการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะมี multi-line display ตรงนี้ด้วยใช่ไหม multi-line display โชว์ status ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเคสได้เลยตัวนี้ tempered glass ครับตัวนี้เป็นรูใส่ตัวพิกเซลได้อันนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้รองรับหม้อน้ำสามตอนถ้าที่ผมเคยประกอบไปผมมองว่ามันเป็นเคสที่มันไม่ค่อยเทอะทะอะไรมากมายนะครับปุ่มเปิดก็จะเหมือนกันคล้ายๆกัน Type C อะไรเงี้ยผมว่า layout มันคล้ายๆกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับสองเจ็ดศูนย์ก็จะโดดเด่นกว่าในเรื่องของการที่มีจอที่เป็น multi-line display แล้วก็รวมถึงการวางการ์ดจอที่เป็นแนวตั้งด้วยใส่เมนบอร์ด Micro เอ ที เอ็กซ์ ได้เสมอนะครับใส่ Power Supply เอ ที เอ็กซ์ ปกติได้ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ ไอ ที เอ็กซ์ หรือว่า เอส เอฟ เอ็กซ์ สำหรับ Power Supply ก็คือถือว่าใส่ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมไม่แย่นี่ไม่แย่เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็สวยสวยสวยได้แบบที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เยอะเกินไปคือประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย เนี่ยได้เคสแบบดีนะเฮ้ยเท่แต่ว่าเราใส่บอร์ด Micro เอ ที เอ็กซ์ ได้ราคามันไม่บานแล้วก็ใส่ power supply แบบปกติได้ราคาก็ไม่บานเช่นเดียวกัน สามพันสามร้อยเก้าสิบ เป็นตัว Digital Pro นะครับมีจออยู่ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยากได้เคสตัวนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบ กับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ Black and White โอเคถ้าเป็น ซี เอส สองเจ็ดศูนย์ Black and White ก็ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ สองพันเก้า เก้าร้อยเก้าสิบ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเพิ่มมา ห้าร้อย บาท คุณจะได้ตัว Multi Line Display แล้วคุณจะได้ที่มันเป็นวางแนวตั้งที่เหลือจะคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับนี่คือ product ใหม่จาก Deepcool ที่กำลังมาแรงทั้ง Deepcool ตัว ซี เอส สองเจ็ดศูนย์ ที่เป็นทรงแนวตั้ง และ ซี เอส สองหกศูนย์ ที่เป็นทรงแนวนอนแน่นอน มันสวยและมันสวยแบบมินิมอลอยู่แล้ว คราวนี้ product อื่นจะมีอะไรอีกมาดูกันเลยครับ ต่อมาเป็น Deepcool รุ่นตัวบนบนก็คือในสูงสุดแล้วในตระกูล เอ เค เอ เค หกสองศูนย์ Digital Pro Black and White ราคาเท่ากัน สามพันสามร้อยเก้าสิบ นั่นเองครับ คราวนี้ถ้าเรามาโฟกัสตรงนี้นะ Deepcool เอ เค หกสองศูนย์ Digital Pro Black and White ราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบ ครับ พร้อมกับการรับประกัน สาม ปีตรงนี้จุดเด่นของมันเนี่ย มันจะมีหน้าจอแสดงสถานะอุณหภูมิ การใช้งานกำลังวัตต์และความถี่หรือว่ากิกะเฮิรตซ์ไปพร้อมๆกันหมดเลยเขาเรียกว่า Multi Line Display เป็นตัว Pro เห็นไหมเนี่ยโชว์หมดเลยนะครับหน้าจอเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนอุณหภูมิด้วยภาพนะครับหากต่ำกว่า แปดสิบ องศาเนี่ยจะเป็นสีเขียว แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาจะเป็นสีส้ม และหากเกิน เก้าสิบ องศาจะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นระบายความร้อนแบบ Core Touch สองจุดศูนย์ หรือว่า ซี ที ที สองจุดศูนย์ ตรงนี้นะครับก็คือเหมือนเอาทองแดงและ heat pipe เนี่ยมาวางชิดติดกันหมดเลยนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะถ่ายเทและระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นสูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับซึ่งเป็น Air Cooling ด้วยตัวนี้จะเป็น Air Cooling แบบ Dual Tower Dual Fan ตรงนี้ราคา สามพัน เท่าไหร่นะ สามพันสามร้อยเก้าสิบ ประมาณนั้นจะ heat pipe หกเส้น Two Tower สองพัดลมตรงนี้นะครับพัดลมเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับสองตัวเนาะสองตัวที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรอบได้นะครับลูกปืนแบบเป็น dynamic ครับสามารถที่จะทำงานที่แบบเสียงรบกวนต่ำนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการที่จะระบายความร้อนเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ที ดี พี รองรับได้สูงสุด สองร้อยหกสิบ วัตต์สูงมากนะสำหรับซิงค์ลมเนี่ยรับได้สูงสุดเนี่ยสองร้อยหกสิบ วัตต์นะครับไม่แย่นะครับ Technical Spec ครับเป็น Deepcool เอ เค หกสองศูนย์ Digital Pro ครับอันนี้ไว้ใจได้คือมันสวยด้วยแล้วก็มันเป็นพัดลมคู่มันเป็น Dual Tower Dual Fan มีหน้าจอบอกเดี๋ยวเราว่ากันตรงนี้นะครับ Product ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูณหนึ่งร้อยสามสิบแปดคูณหนึ่งร้อยหกสิบสองเนาะก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย Heat Sink Dimension ก็ประมาณนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคูณหนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่แปดหก กิโลกรัมผมว่าคิดว่ามันหนักแต่จริงๆแล้วผมมองว่าถ้าเรายึดแล้วก็ครบวิศวกรเขาคิดมาดีแล้วเนี่ยผมมองว่า หนึ่งจุดสี่ ไม่ได้หนักอะไรนะครับ heat pipe เป็นขนาด หกมิลลิเมตรจำนวน หก เส้นโอเค fan dimension เป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรครับ fan speed ก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือมันสามารถวิ่งต่ำสุดได้ ห้าร้อย ไปจนถึงสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ รอบนั่นเองนะครับ fan airflow ไม่แย่ หกสิบแปดจุดเก้าเก้า ซี เอฟ เอ็ม cubic foot per minute ไม่แย่ fan pressure อยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า มิลลิเมตรนะครับ fan noise น้อยกว่า ยี่สิบแปด เดซิเบลถือว่าเงียบนะ fan connector เป็น สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม ครับ bearing type เป็นตัวลูกปืนเป็น fluid dynamic bearing นั่นเองลูกปืนก็ไม่ต้องกังวลครับมันช่วยให้มันไหลลื่นแล้วก็มันจะลดเสียงรบกวนด้วยนะครับแฟนเป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี ฮะกินไฟแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แอมป์นะครับกินไฟน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมาแกะดูสักตัวหนึ่งดีกว่าดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าเราให้ดูตัวนี้เอาสีขาวดีกว่านี่อืมแกะดูตัวหนึ่งนะ สามสามเก้าสี่จาก Deepcool อันนี้ก็คือจะชัดเจนว่าเป็น Deepcool เอ เค หกสองศูนย์ Digital Pro White Performance ซี พี ยู Cooler with a Multi Line Display ก็คือจะมี Line Display บอกเลยอย่างนี้คือโชว์ สี่สิบสาม องศา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กินไฟกี่วัตต์อะไรประมาณนี้แล้วกิกะเฮิรตซ์เท่าไหร่อะไรเงี้ยจะมีสัญลักษณ์บอกด้วยแล้วนี่เป็น อาร์ จี บี ด้านหลังนะครับเห็นไหมเขาก็จะไม่บอกอะไรหรอกมี heat บง heat pipe มีอะไรเงี้ยจาก Deepcool รุ่น เอ เค แต่ยังไม่ใช่ถึงรุ่น Assassin ราคามันจะเบากว่า สามพันสามร้อยเก้าสิบ แกะออกมาจากสีขาวมา packaging มาเป็นอย่างนี้ปึ๊บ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 อือหือ เป็นอย่างนี้ครับ ด้านในมีฟองน้ำอย่างดี ถ้าเราแกะตัวเล็กๆมาก่อนใช่ไหมอันนี้ก็ bracket ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือใส่ได้เย็นแบบพวกแบบ เจ็ดพัน เอ็กซ์ สาม ดี อะไรก็นี่นะ เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี ก็ใส่ได้เพราะว่า ที ที พี มันสูงสุดถึง สองร้อย เท่าไหร่นะ สองร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น bracket support Intel เอ เอ็ม ดี ใส่ได้หมดนะครับ จะมีสายแปลงให้ด้วย จะมีตัวซิลิโคนจาก Deepcool ให้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็มีบล็อกหกเหลี่ยมมาอย่างนี้ครบ เรียกว่าให้ครบ ผมว่ามันสวยนะ ของคนที่ชอบความเป็นมินิมอลอะนะครับ แกะมาปุ๊บ อ่า วันนี้เรามีโอกาสได้เห็นไส้ในมันละนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะเป็น multi-line display แกะออกมาได้เนี่ยมันจะเป็น multi-line display เห็นไหมครับ มันจะมันจะมีตัวนี้อยู่แต่ว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เสียบใช้งานไง มันจะมีอุณหภูมิอยู่ มันจะมีไฟบอก มีมีโลโก้ ดี ซี อยู่ อันนี้คือ multi-line display ตรงชั้นของมันเนี่ยมันจะวางเป็นเหมือนฝาครอบปิดอย่างนี้ เห็นไหมฮะมันฝาครอบปิดอย่างนี้ โอเค แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยจะมี สอง ตัว เพื่อตรงนี้ หนึ่ง ตัว ด้านใน หนึ่ง ตัว สังเกตดูว่ามันจะเป็น dual tower นะ นี่ dual tower ก็คือสอง tower หนึ่ง สอง แล้วพัดลมก็จะพัดลมตรงนี้ พัดลมติดตรงนี้ หนึ่ง ตัวด้านหน้า ตรงกลางจะมี หนึ่ง ตัว ตรง cover เราก็สามารถที่จะแกะได้ โอเคไหมเราก็แกะออกมาได้อย่างนี้ปุ๊บ แกะออกมาได้นะครับ เป็นแม่เหล็ก ตัวนี้เป็นแม่เหล็กอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ เราจะเห็นว่า เออ เฮ้ย มันมีจุดเชื่อมข้อมูลที่เป็น status display อยู่นะครับ แล้วก็ heat pipe เราเห็นว่าหกเส้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก pipe ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราแกะเลื้อมาที เราจะเห็นว่ามันเป็นสอง tower เนาะหนึ่ง สอง แล้วก็สองแฟนในการที่จะระบายความร้อนนะครับนั่นถือว่าเย็นแล้วก็สวยด้วย ผมมองว่าไม่แย่นะครับ ตัวนี้จะเป็นทองแดงชุบนิกเกิลเงาวับเลยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยตัวระบายความร้อนก็จะระบายผ่านมา heat pipe heat pipe ก็จะผ่านมาที่ตัวอลูมิเนียมอลูมิเนียมของเขาค่อนข้างไม่ไม่กองแก๊งเลยครับ เป็นอลูมิเนียมแบบแข็งโป๊ก เป็น vapor chamber ใช่ไหมแล้วก็ anodize เป็นสีขาวทั้งหมดเลยหก pipe เออสวย อันนี้เย็นแน่นอนแหละหก pipe ผมว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ มันก็เป็นรุ่นในสูงสุดในตระกูล เอ เค หกสองศูนย์นั่นแหละ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ สวยนะครับดังนั้นนี่คือ Deepcool เอ เค หกสองศูนย์ Digital Pro มีให้เลือก Black กับ White แล้วราคานั้นจับต้องได้ สามพันสามร้อยเก้าสิบ ผมรู้สึกว่าผมจะประกอบไปหลายเครื่องนะดังนั้นเนี่ยพวก ไอ เจ็ด อย่างเงี้ยเอาอยู่ Ryzen เจ็ด เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วสบายๆนะครับ Deepcool เอ เค หกสองศูนย์ Digital Pro Black and White ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ แต่มีตัวสุดกว่านั้นนะ มันคือในตระกูล Deepcool Assassin ครับต่อมาเราจะมาดู heatsink ในตระกูล Deepcool ที่เป็นซีรีส์ที่มันสูงสุดละ มันคือซีรีส์คำว่า Assassin นะครับ Assassin เนี่ยมันออกมาแต่สมัยไหน มันเป็น ห้าหก ปีแล้วมั้งหรือ เจ็ดแปด ปีนานกว่านั้นอีกซึ่งแบบ Assassin หนึ่ง สอง สาม เลย ในปัจจุบันนั้นมันคือ Deepcool Assassin สี่ Black White ก็คือสีขาวหรือสีดำเลือกได้ ราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบ ราคาตรงนี้เนี่ยของ Deepcool ตัว Assassin สี่ Black White เนี่ยมันจะราคาเท่ากับ เอ เค หกสองศูนย์ แต่ เอ เค หกสองศูนย์ เนี่ยมันจะได้ Digital Pro ก็คือจะมีจอ แต่ว่าถามว่าตัวไหนเย็นกันก็คือคำตอบคือ Assassin สี่ มันจะเย็นกว่านะเพราะเป็นตัวท็อปแล้วนะครับดังนั้นนี่มันจะเป็น heatsink ที่โหดสุดแล้วในตระกูล Deepcool นะในยี่ห้อ Deepcool เนี่ยในตระกูล Assassin สี่ เนี่ยคือโหดสุดละแต่อาจจะแตกลายเป็น โฟร์ เอส แต่อาจจะแตกลายไปเป็นตัว Vision ใช่ไหมก็เดี๋ยวว่ากันในมุมนั้น แต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยสามพันสามร้อยเก้าสิบเนี่ยอันนี้โอเคแล้วแล้วประกันเนี่ยหกปีนะครับออกแบบที่โดดเด่นครับเรียบง่าย แล้วก็การระบายความร้อนได้ดีนะครับเป็น Air Cooling แบบ two Tower Heat Pipe เนี่ยจะขยายออกจาก หก ถ้า เอ เค หกสองศูนย์นี่มัน หก เส้น แต่ว่าตัวนี้จะเป็น เจ็ด เส้นคือตัวท็อปสุดละนะครับพัดลมขยายเหมือนกันจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรจำนวน หนึ่ง ตัว และ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรจำนวน หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยใช้เป็นพัดลมแบบ เอฟ ดี บี นะครับที่มีตลับลูกปืนแบบพิเศษนะครับโดยทำเพื่อให้มีสามขั้วหกเฟสนะครับทำให้พัดลมมันมีการจ่ายไฟขนาดนั้น เพื่อให้การทำงานของพัดลมเนี่ยที่มีประสิทธิภาพและดีขึ้นและเงียบนั่นเองครับแล้วก็จะสามารถที่จะปรับได้ สอง โหมดนะมันจะมีสวิตช์ปรับอยู่ก็คือทั้ง Quiet Mode แล้วก็ Performance Mode นะครับ ที ที พี รองรับสูงมาก ที ที พี รองรับสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบ วัตต์สูงมากนะครับมาพร้อมกับซิลิโคน ดี เอ็ม เก้า ครับ ดี เอ็ม เก้า เนี่ยก็คือเป็นจะเป็นซิลิโคนตัวท็อปของตัว Deepcool อยู่แล้วนะครับโดยรวมเราก็ใส่ได้เยอะแหละอาจจะมีบางบอร์ดที่ไม่ใส่บ้างแต่โดยรวมก็ใส่ได้เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลในเชิงเทคนิคครับก็คือจะเป็นตัว product dimension เนี่ยจะอยู่ที่ยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ heatsink ก็ตามนั้นเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า กิโลกรัมนะครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า กิโลกรัมเส้นผ่าศูนย์กลาง หกมิลลิเมตรจำนวน เจ็ด เส้น fan dimension สอง ขนาดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรหนึ่งตัว หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรหนึ่งตัว fan speed ในโหมด performance mode นะครับก็คือจะเป็น ห้าร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับรวมถึง ห้าร้อยถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบนั่นเองนะครับ fan airflow นะครับถ้าเป็น fan airflow ที่เป็น performance mode เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสองห้า ซี เอฟ เอ็ม แล้วก็ ห้าสิบแปดจุดศูนย์หก ซี เอฟ เอ็ม ตามลำดับนั่นเองนะครับ fan air pressure ก็ สามจุดเจ็ดหกมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ สองจุดหนึ่งมิลลิเมตรอันนี้คือเรียงลำดับตามขนาดของพัดลมด้วยนะ overall noise นะครับในโหมดของ performance ก็ถือว่าแบบต่อให้เปิดโหมด performance เนี่ยนะครับเสียงก็เงียบอยู่ดีนะน้อยกว่า ยี่สิบเก้าจุดสาม เดซิเบลซะอีกนะถือว่าเย็นมากนะครับถือว่าเงียบมากนะครับ fan speed quiet mode ถ้าเป็นมุมของ quiet mode เนี่ยพัดลมจะหมุนอยู่ที่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับ fan air flow จะลดลงมา สี่สิบแปดจุดห้าห้า ซี เอฟ เอ็ม ประมาณนี้ air pressure จะลดลงอยู่แล้ว overall noise ลดลงเสียงจะลดลงเหลือแค่ ยี่สิบสองจุดหก เดซิเบลเท่านั้นครับ fan connector เป็น สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม ฮะ bearing type เป็น fluid dynamic bearing นั่นเองนะครับกินไฟ สิบสอง โวลต์ปกตินะครับ fan rate current พัดลมกินไฟแค่ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ สองจุดสี่ วัตต์โอเคมาเรามาดูตัวนี้กันนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันคือ Deepcool เนาะ Deepcool Assassin สี่ White Premium ซี พี ยู Cooler เห็นไหมไอ้ตัวนี้มันจะเรียบง่าย สามพันสามร้อยเก้าสิบ คือมันอาจจะไม่ได้มีจอเหมือน เอ เค หกสองศูนย์ แต่ว่ามันจะถูกแทนด้วยอะไรครับ Heat Pipe ที่มีจำนวนมากถึง เจ็ด เส้นตรงนี้ แกะออกมาอยู่อย่างนี้ ที่ผมแกะมันมีสีขาวกับสีดำนะ แล้วก็จะมีไอ้พวกกล่องต่างๆนะก็คือใส่กับเมนบอร์ดได้ทุกตัวแหละ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม ห้า หรือว่า Intel นะครับ หรือ Core Ultra ก็แล้วแต่ นี่ก็จะมีตัว bracket ให้นะครับ อันนี้ซิลิโคนใช่ไหมซิลิโคนตัวท็อปนี่หว่า Thermal Grease ดี เอ็ม เก้า เห็นไหมแถมมาให้ด้วย หนึ่งจุดห้า กรัม มี cleanser ให้ด้วยนะครับ เออ ของเขาครบว่ะ มีประกับพัดลมให้ด้วยนะ มี บล็อกหกเหลี่ยมให้ด้วย เออ เท่ดี แถมมาให้ด้วยนะครับ โอเค ถ้าเรามาตัว heatsink ครับ heatsink ตัวนี้อย่างที่ผมอธิบายแบบว่ามันน้ำหนักประมาณโลครึ่งเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบน้ำชอบลม แต่มันเท่ดีว่ะ ผมชอบ เห็นปะถ้าเราดูตัวนี้พัดลมเนี่ยมันจะเป็นแบบสไตล์แบบ minimal sink จะเป็นแบบมินิมอลแต่ ด้วยการวาง sink ที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรครับที่มันชิดมาทางนี้มันจะไม่ติดแรมถูกต้องไหมเวลาเราวางปุ๊บเนี่ยมันจะมีพื้นที่ให้แรมสามารถที่จะวางได้อยู่ตรงนี้ไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดเลยตรงนี้จะเป็น heat pipe ที่เยอะที่สุดของ Deepcool เจ็ดเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็เจ็ดเส้นทั้งหมดเลยอันนี้เป็น direct contact เหมือนเดิม heat pipe เพิ่มไปเจ็ดเส้นและเป็นตัวที่เป็นพัดลมคู่นะครับพัดลมคู่คือตรงเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับตรงนี้หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรแล้วแกะได้ด้วยตรงนี้จะเป็นตัวไม่มีจอนะไม่มีจออันนี้ Quiet Mode กับเสียงเงียบ Performance Mode ปรับได้นะครับพัดลมตรงนี้จาก Deepcool นี่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ถูก anodize เป็นสีขาวแล้วก็นี้สามารถที่จะแกะได้อย่างนี้เออดูดิงานมันโคตรดีเลยเห็นไหมงานดีมากนะครับแล้วด้านหลังจะเป็นลาย texture แบบนี้ นี่เราก็แกะตัวนี้ออกมาได้เห็นไหมเป็น mesh แล้วก็เอาตรงๆแล้วมันก็ดึงพัดลมตัวที่สามออกมาได้อย่างนี้เลย นี่ไง ถอดออกได้หมดเลยแต่นี่คือมันจะล้างสายไว้เห็นไหมอันนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรหนึ่งตัวที่ซ่อนอยู่ตรงกลางนะครับซ่อนอยู่ตรงกลางแบบนี้เราก็ใส่กลับเข้าไปได้ชึบกลไก mechanical ดีมากปึ๊บ ใส่มาอย่างนี้ปึ๊บแล้วค่อยกดลง นี่ก็จะแน่นประมาณนี้แล้วตัวนี้เราก็ติดพัดลมกลับเข้าไปได้อย่างนี้ครับเราก็จะได้ชิ้นส่วนที่มันเรียบร้อยคือพัดลมเนี่ยมันสามารถรีมูฟได้นะปึ๊บปึ๊บจบอันนี้คือตัวที่หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบมมตัวที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบมม heat pipe เจ็ดเส้นราคาเบา สามพันสามร้อยเก้าสิบ มันค่อนข้างที่จะเรียบง่ายตรงที่ว่ามันไม่มีหน้าจอบ่งบอกอะไรข้อดีคือมันไม่ติดแรมและมันเย็นแน่นอนเพราะว่า ที ดี พี รองรับสูงสุดถึงสองร้อยแปดสิบวัตต์อันนี้คือ Deepcool Assassin สี่ ที่หลายๆคนนั้นชอบและมันสวยด้วยโอเคไหมตามนี้นะครับแล้วคราวนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งครับถ้าคุณต้องการความสุดของ Deepcool นะมันคือ Deepcool Assassin สี่ ตัว วี ซี Vision Vapor Chamber ราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับอืมอันนี้คือรุ่นเรือธงของ Deepcool ละพูดง่ายๆคือตัวนี้จะดีที่สุดและเย็นที่สุดพูดง่ายๆคือมันคือตัว flagship ของตัว Deepcool นั่นเองนะครับได้เพิ่มเข้ามาในรูปแบบของ Assassin สี่ เขาเรียกว่า วี ซี Vision ก็คือ Vapor Chamber Vision นั่นเองนะครับความสามารถในการทำความเย็นก็คือระบายความร้อนเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยทำให้ ที ดี พี เนี่ยมันยกไปถึงสามร้อยวัตต์นะเออสามร้อยวัตต์ตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีจอแสดงผลแบบดิจิตอลแบบสี่ส่วนระบายเอ็นด้วยนะครับก็คือจะมีอุณหภูมิบอกทุกอย่างเลยแล้วก็อย่างสวยอะนะครับอืมหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลอยู่แล้วนะมีหน้าจอแสดงสถานะอุณหภูมินะครับการใช้งานกำลังวัตต์และความถี่หรือว่ากิกะเฮิรตซ์ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับมีหน้าจอการแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะก็คือด้วยภาพหากต่ำกว่าแปดสิบองศาจะเป็นสีเขียวแปดสิบ เก้าสิบเป็นสีส้มแล้วเกินเก้าสิบเป็นสีแดงนั่นเองครับมีเทคโนโลยีระบายความร้อนแบบเขาเรียกว่า vapor chamber นะครับเป็นท่อนำความร้อนขนาดใหญ่และนำความร้อนได้ดีเดี๋ยวผมเดี๋ยวคงจะได้แกะดูกันตรงนี้เป็น air cooling แบบสอง tower heat pipe หกมิลลิเมตรจำนวนเจ็ดเส้นพัดลมขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบมมหนึ่งตัวและหนึ่งร้อยยี่สิบมมหนึ่งตัวพัดลมเป็น เอฟ ดี บี เหมือนเดิมนะครับดันลบเปิดแบบใหม่นะครับมี Quiet Mode Performance Mode ครับ ที ดี พี สูงสุดถึงสามร้อยวัตต์ตัวท็อปอยู่แล้วนะแล้วก็มาพร้อมกับซิลิโคนทุกอย่าง dimension ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเหมือน Deepcool Assassin สี่ ที่มีจอเข้ามาราคาจะเจ็บสุดครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เพิ่มอีกแปดร้อยบาทเดี๋ยวเรามาดูว่าต่างกันยังไงด้วย ที ดี พี เพิ่มขึ้นล้อล้อสูงสุดเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบวัตต์กลายเป็นสามร้อยวัตต์ นี่เป็นกล่องอย่างนี้ครับ เห็นไหมมันจะ วี ซี คล้ายๆกันแต่ผมมองว่าตัวฐานล่างของตัว วี ซี Vision มันจะหวดกว่า หรือเปล่า เห็นปะฐานมันใหญ่กว่านะเจ็ดเส้นเหมือนกันนะ เออ มันไม่ต่างแค่นี้นี่หว่าตัวท็อปนี่หว่าใช่ปะอันนี้จะเป็นตัว วี ซี Vision Vapor Chamber ท่อไปมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วการดีไซน์ผมมองว่าจะน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่คล้ายกันสักเท่าไหร่เชียวนะ มันมีความคล้ายกันบ้างแต่ว่า ที ดี พี ก็ปรับขึ้นมาประมาณ สองร้อย วัตต์ ข้อดีของตัวนี้คือมันสามารถที่จะมี Digital Multi Line Display ก็คือโชว์ได้ตัวนี้เราสามารถที่จะปิดเข้าไปตรงนี้ได้ มันจะเป็น digital line display ใช้งานจริงด้วยนะสวยมาก โอเค อันนี้เราสามารถแกะออกได้ เราจะเห็นพัดลมหนึ่งตัว พัดลมหนึ่งตัวอยู่นี่เหมือนเดิม เห็นไหมร้อยยี่สิบมิลลิเมตรอยู่ที่เหมือนเดิมนะครับ แกะได้เหมือนเดิม คล้ายๆกันกับตัว Assassin สี่ อันนี้ก็จะเป็น multi line display ที่เพิ่มเข้ามา เห็นไหมแกะออกได้ปุ๊บ จะเจอพัดลมหนึ่งตัว อะไรอย่างนี้ แล้วก็ถอดออกมาได้ เหมือนกัน อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรครับ อือฮึ นี่เห็นไหมแล้วก็จะจะมีโลโก้ ดี ซี ปรับได้เหมือนกันหมด Quiet Mode Performance Mode นะครับ แล้วก็ตัว Heat Pipe เนี่ยผมยังไม่เห็นนะนึงนะ อ๋อ Heat Pipe เราเห็นว่า เจ็ด เส้นอยู่ตรงนี้ เจ็ด เส้นอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุด นี่คือตัว Vision วี ซี Vapor Chamber Vision แล้วก็ไฟที่เขาที่มันบอกสถานะของมันมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนตา และค่อนข้างที่จะดูแบบเออเฮ้ยมันดูดีมันดูแบบมันดูแบบไม่ได้แบบแสบตาหรือว่าอะไรแล้วก็มันเพิ่มความสวยงามด้วย แล้วก็เย็นด้วย ด้วยความที่ฐานมันเป็นแบบ Vapor Chamber ทำให้ ที ดี พี มันขยายเป็น สามร้อย วัตต์ ถือว่าสูงมากนะครับในในซิงค์ลมและความร้อนเนี่ยเย็นกับชุดน้ำอีกนะครับอืมนั้นที่เหลือก็จะดีไซน์เหมือนเดิมตามสไตล์ของ Assassin สี่นะครับแต่ว่าอันนี้คืออันนี้คือตัวท็อปไง Deepcool Assassin สี่ Vapor Chamber Vision ราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันนี้คือเพิ่มมาอีก แปดร้อย ที ดี พี บวก ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็มีจอสวยงามตรงนี้ครับ ต่อมาเป็นรุ่นที่มันเบาๆกว่านั้น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับสำหรับ Deepcool Assassin โฟร์ เอส ซึ่งอันเนี้ยเป็น Black and White จุดเด่นของมันเนี่ย มันจะเป็นดูแบบ Minimalist ก็คือดูสะอาดเรียบลื่นนะครับ แล้วก็ช่วยนำอากาศเนี่ยผ่านครีบความร้อนได้ดี มันจะบางกว่าเดิมไง ช่วยมีระยะห่างที่ไม่ขัดอะไรกับแรมนะครับ แรม อาร์ จี บี ที่มีโปรไฟล์สูงก็ไม่ขัดแรม ไม่บังแรมนั่นแหละนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น Assassin สี่ ที่เป็นตัวเล็กเป็น โฟร์ เอส นะเถอะ ราคาก็จะประมาณอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าทุกอย่างนั้นยังคงเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็น Air Cooling แบบ Two Tower Dual Fan จะ Heat Pipe เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพัดลมเนี่ยจะขยับไปเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ มมจำนวน สอง ตัวนะครับ แล้วก็ เอฟ ดี บี เหมือนเดิมนะครับ มีระบบ Quiet Mode และ Performance เหมือนกัน ที ดี พี จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ซิลิโคนให้มาที่เป็น ดี เอ็ม เก้า ขนาดเล็กลงเห็นได้ชัดครับ คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ มิลลิเมตรนะ อืม พัดลม สอง ตัว น้ำหนัก หนึ่งจุดสามแปด กิโลกรัมน่าจะเบาสุดละ Heat pipe หกมิลลิเมตรเจ็ดเส้นครับ Fan dimension เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรจำนวน สอง ตัวนะครับ พัดลมก็อยู่ที่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบตัวเดียวกันประมาณนั้น เสียงค่อนข้างเบานะ ยี่สิบเก้าจุดสาม เดซิเบลนั่นเองครับ ถ้าเป็น Quiet Mode ก็ ยี่สิบสองจุดหก เดซิเบลนะครับ Fan connector เป็น สี่ pin นั่นเองครับ Bearing type เป็น Fluid Dynamic Bearing ครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูตัวนี้กันนะ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเห็นไหม Assassin โฟร์ เอส White Minimalistic Premium ซี พี ยู Air Cooler อ่าเขาบอกมันเล็กลงนะครับ อันนี้ก็คือการันตีว่าไม่ติดแรมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปกติด้วยนะครับ อันนี้ตัวปกติอยู่ที่เท่าไหร่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ อันนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่นี่จะมีกล่องเหมือนเดิมนะ ปกตินะครับ เป็นซ็อกเก็ตใส่ด้วยซ็อกเก็ตอยู่แล้ว มันคล้ายๆกันหมดแหละตระกูล Assassin อ่ะ โอ้ยนี่เล็กกว่าเดิมครับ เล็กกว่าเดิมชัดเจนเลย ราคาแพงกว่าด้วย แต่เล็กกว่าเดิม เล็กกว่าเดิมไหมค่อนข้างเยอะครับ มีความเป็นมินิมอล โฟร์ เอส เนี่ยจะเล็กกว่าเดิม ราคาแพงกว่าเดิมนะคือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สังเกตดูว่าตัวเนี้ยมันเล็กกว่าเดิมนะ เยอะพอสมควรนะครับเฮ้ยพัดลมเหลือตัวเดียว ที ดี พี ลดลงเหลือ สองร้อยสี่สิบ วัตต์เนี่ยพัดลมตัวเดียวเองเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลหนึ่งตัว แต่ข้อดีคือมันจะบางกว่าเดิม เห็นไหมครับ มันจะบางกว่าเดิม เรียกว่าพัดลมหายไปตัวหนึ่งว่างั้นเถอะไอ้ตัวนี้จริงเป็นพัดลมสองตัว อันนี้จะมีพัดลมตัวกลางตัวเดียว เจ็ด เส้น heat pipe เจ็ดเส้นครับ สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ด เส้นเป็นนิกเกิลเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โฟร์ เอส คือมันจะเล็กลงง่ายๆคือตัดพัดลมออกหนึ่งตัวเห็นไหมแล้วก็จะมีอะไรนะ performance mode กับ quiet mode ตรงนี้นะครับถ้าเทียบกันก็คือเล็กลง แต่ heat pipe เท่ากันไหมเจ็ดเส้นเท่ากันครับ สอง สี่ หก เจ็ด อันนี้จะเป็นตัว โฟร์ เอส ก็จะมีความเป็นมินิมอลเล็กลง ที ดี พี ลดลงหน่อยก็คือ สองร้อยสี่สิบ วัตต์แต่เอาอยู่อยู่แล้วล่ะ อันนี้ก็สวยดี โดยที่ตัว sink นั้นไม่ได้ใหญ่จนเกินไปครับ อันนี้คือตัว Deepcool Assassin ตัว โฟร์ เอส Black White นะมีให้เลือกสีขาวสีดำเช่นเดียวกัน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คือถ้าใครต้องการความเล็กอะตัวเนี้ยสวยมันจะเล็กแต่ว่ามันก็รองรับ ที ดี พี ได้ไม่สูงมากประมาณสองร้อยสี่สิบ วัตต์แต่อันเนี้ยสามพันสามร้อยเก้าสิบ อันนี้ถูกกว่า แต่ได้พัดลมคู่ใหญ่กว่า แต่ทั้งคู่ไม่บางไม่บางแรงเหมือนกันอย่าไปซีเรียสอันนั้นเนี่ยแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ โอเคไหมนี่คือ Deepcool Assassin โฟร์ เอส และ Deepcool Assassin สี่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ และคุณต้องการแบบตัวท็อปคือ วี ซี Vision Vapor Chamber Vision เนี่ย สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับ ก็ไปหมดแล้วนะครับสำหรับ Heat Sink หรือว่าเคสดีๆจาก Deepcool จริงๆแล้วผมค่อนข้างที่จะโอเคกับตัวเคสที่ผลตอบรับได้เป็นอย่างดี คือตัวเคสมันสวยอยู่แล้ว และมันขายได้ในตัวมันเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ซี เอส สองหกศูนย์ ซี เอส สองเจ็ดศูนย์ อะไรเงี้ยลูกค้าประกอบเยอะมากในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ตัว sink ลมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว เอ เค หกสองศูนย์ เนี่ยอันเนี้ยการระบายความร้อนอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นตัวหก pipe Dual Tower แต่มันจะได้ multi line display ที่มันมีจอที่มันค่อนข้างโหดพอสมควรในราคาเท่าไหร่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ แต่คุณบอกว่าพี่ปอครับผมอยากได้แบบตัวแบบเรียบๆง่ายๆแต่เป็นตัวท็อปได้ไหมไม่แบบไม่มีจออะไรเงี้ยก็จะเป็น Deepcool Assassin สี่ Black and White สามพันสามร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ รวมถึงถ้าเป็นตัวเล็กๆ ก็คือเป็นตัว โฟร์ เอส จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีเลือกสีขาวกับสีดำแต่ถ้าตัวท็อปเลยจะเป็น Deepcool Assassin สี่ วี ซี Vision สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวนี้จะมีจอด้วยดังนั้นเนี่ยสินค้าที่มาให้ดูเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณสักหกรายการใหญ่ๆ แต่อาจจะมีสีบ้างบางรายการย่อยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย Deepcool มันไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะฝากไว้ด้วยครับกับ Deepcool ครับสุดท้ายแล้ว iHAVECPU มีขายเช่นเดิมแล้วว่างๆจะทดสอบให้ดูกับการระบายความร้อนสุดท้ายแล้วเคส Deepcool มันก็สวยใช่ไหม sink ในตระกูล Deepcool Assassin สี่เนี่ยยังไงก็เย็นอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนในส่วนของ Deepcool ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ